สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนวภรณ์ หนูชูชัยค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องแตงกวาค่ะ อายุ 14 ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนสงขลาวิทยาคมค่ะ วันนี้น้องแตงกวาจะมาขับร้องในบทเพลงอุทยานดอกไม้ค่ะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ ชมผกาจำปาจำปี กุหลาบราตรีพยอมอังกาบทั้งกรรณิกา ลำดวนนมแมวซ่อนกลิ่นยี่โถชมโคมณฑา สายหยุดเฟื่องฟ้า ชบาและสร้อยทอง บานบุรีสุนขจร ประดู่พุดซ้อนพลับพลึงงอนไก่พิกุลควรปอง งามทานตะวันรักเรกาหลงประยงพวงทอง บานชื่นสุขสอง พุทธทาสสะอาดแสน พิษพวงชมพู กระดังงาเลื้อยเคียงคู่ ดูสดสวยแฉลมรสสุคน บุนนาคนางแย้ม สารภีที่ผูกใจ งามอุบลปนจันทร์กระพ้อ ผีเสื้อแต่ก็พร้อมเล็บมือนางพุดตานกล้วยไม้ ดาวเรืองอัญชันยี่หุบมะลิวัลย์และวิไล ชูช่อไสว เร้าใจในอุทยาน พิษพวงชมพู กระดังงาเลื้อยเคียงคู่ ดูสดสวยแฉลมรสสุคน บุนนาคนางแย้ม สารภีที่ถูกใจ งามอุบลปนจันทร์กระพ้อ ผีเสื้อแต่ก็พร้อมเล็บมือนางพุดตานกล้วยไม้ ดาวเรืองอัญชันยี่หุบมะลิวัลย์และวิไล ชูช่อไสว เร้าใจในอุทยาน ค่ะ ขอบคุณค่ะ